สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้โหกากาศงามจังวะ
วันนี้มาแปลกวันนี้มาแปลก
เออกาศงาม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกทีครับเมื่อกี้ผมสวัสดีทั้งสปอนเซอร์ด้วย
ครับครับ ครับเฉียบครับ
นี่ สวัสดีท่านสปอนเซอร์เลยผมไปกินมา
เออ เออ
เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิ
อ่า
หยิบไปกินมาอีกแล้ว
เป็นไง
เชนนาวอกไก่ปั่น
เออ
สุดยอด
ไหน
ผมมาถึงผมเปิดอวยสปอนเซอร์เป็นหลักเลย
มีกี่รสชาติว่าไปสิ
มีทั้งหมด3รสชาติครับมีทั้งรสดั้งเดิมฮะรสอกไก่ปั่นนะครับรสช็อกโกแลตแล้วก็รสใหม่คือรสสตรอเบอรี่
เออ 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 สุดยอดใครที่ออกกำลังกายอ่ะ
ใช่
น่าจะเสริมสร้างร่างกายแล้วความจำยังดีอีกนะ
ใช่ ถูกต้อง
แต่ก่อนนี้พูดไม่เคยถูกคุณผู้ชม บอกเลยมาเทปนี้ประมาณ10
เดี๋ยว
กว่า EP
นี่เมื่อกี้ผมท่องเชนนาวเชนนาวอกไก่ปั่นเชนนาวอกไก่ปั่นรสมี3รสนะครับ
เอ อ10 กว่า EP พูดไม่ถูกจะโดนตบแล้วพี่อ่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Up to Go อยู่ดูบอล
ครับผม
ช่วงบอลไทย
ใช่
เหมือนเดิมเจอกัน
แต่ว่า ถูกต้องแต่วันนี้บอลเยอะ
เยอะ
เยอะมากเลย
กาไม่ถูกเลย
เนี่ยไอ้ชิบหายกูว่าแล้วเข้าการเมืองไอ้ไม่ได้เข้าการเมือง
เข้ากันมานานเนี่ยก็
เข้าการมานานอีกแล้ว ก็
นี่ก็ยังก็อยู่กับเราสองคนนะครับม่อนนะครับแล้วก็เติ้ลใช่
นะ ใช่ครับ ยังเหมือนเดิม ยังเหลือน้องยังอยู่กับน้องม่อนแล้วก็น้องเติ้ลอยู่เหมือนเดิม
ใช่ พี่ตองก็ติดสาวยังมาไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเทปต่อไปเขามาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เขามาแล้วเขามาแล้วเขาบอกว่า
มาแล้วนะ
มาแล้วเขามาแล้ว เอางี้ก่อนเข้ามาเข้าบอลไทยดีกว่า
ครับ
เอาวันจันทร์ที่ผ่านมาดีกว่าจันทร์ใช่ไหม
ประเด็นบอลไทยอะ
ประเด็นบอลไทยดีกว่า
สุดสัปดาห์นี้ก็เรื่องทีมชาติเรื่องอะไรก็น้อยละ
ใช่
ก็เข้าเรื่องของ ACL แล้วสัปดาห์นี้ใช่ก็คือ
ใช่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 เพราะเราเกริ่นไปอาทิตย์ที่แล้วว่า
ใช่
อาทิตย์นี้มันจะเป็นเรื่อง ACL เป็นหลักแล้ว
ต้องก็ ACL 4 ทีมนะครับที่
ครับผม
เรา ได้ผ่านเข้ารอบก็จะมี บีจี ปทุมใช่ไหม
ใช่ครับ
มีทางด้านการท่าเรือ
การท่าเรือใช่
แล้วก็ ทางด้านราชบุรีมิตรผลแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเองนะก็
ราชบุรีครับผม ใช่ครับผม
ทั้งหมดก็แข่งเริ่มแข่งเนี่ยช่วงนี้แหละเริ่มสัปดาห์นี้แหละเตะกันแล้วล่าสุดก็ผลงานก็
ใช่
ราชบุรีเจอกับโปฮัง
ใช่ครับ
เล่นกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะแล้วก็เราก็แพ้ไป0-2
ใช่แต่ก็คือก็ดูผมดูเกมวันนั้นนะ
เป็นไงพี่
ก็สงสารไอ้เจ้าไอ้
ไอ้ กำพล
ถูกต้อง <laughs> นึกว่าจะเล่นมายาเสพติดไอ้ใช่ไหม ไอ้กำพลครับ เซฟมือแตก สงสารมันจริงๆ
ผ่านกันไปแล้วกับนัดแรกของ
ใช่
ตัวแทนทีมชาติไทยอย่างราชบุรีมิตรผล
ถูกต้องครับ
เนาะก็ส่วนนัดที่2ของราชบุรีเนี่ยจะเล่นกับ ยาโฮดารูทักซินของมาเลเซีย
ใช่ยาฮู
สตาร์ลงไหมสตาร์
โอ้โหมีลงเลย
อะไรนะ
ซุปตาเหรอ
ซุปตาเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมีคอนเทนต์ออกต่างหากแยกโอ้ยข้างในเขาอยากรู้ข้างนอกเขาอยากรู้เป็นไงซุปตา
เดี๋ยวว่ากันมีข่าว ลาลีก็จะเตะวันที่25นะครับ 25 มิถุนายนเวลา
ครับผม
3 ทุ่มนัดที่ 2นะ
อ่า อ่า
ก็ติดตามกันได้ใครเป็นแฟนราชันมังกร
ใช่
ส่วน ที่เราวันเนี้ยที่เราลงกันเนี่ย
ใช่ใช่ครับวัน นี้
on air เนี่ยก็จะมีอีกนัดหนึ่งของตัวแทนทีมชาติไทย
อ่า ครับผมทีมอะไรเอ่ย
นั่นก็คือสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ
อ่า
FC นะครับ
อ่า
วันนี้ก็จะลงเตะกับคิดฉี FC
อืมทิชฉี FC อ่า
ใช่ เวลา 3 ทุ่มนะให้กำลังใจกันด้วยนะถ่ายทอดสด True Sport HD 2 ช่อง
ใช่ครับ
667
อ่า
เปิดไปเลยใครอยากดู ฟอร์มนักเตะใหม่
ของท่าเรือ
ใช่ก็เปิดกันได้ส่วนอีก หนึ่งตัวแทนก็คือเชียงราย
ครับผมเชียงราย
FC ก็จะเจอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์วันที่ 25 นี้นะครับ
โอ้โห
แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เป็น
บีจี
BG ปทุมก็จะเตะวันที่ 26
ครับ
เวลา 5 โมงก็ใครเป็นแฟน
โอ้โห
ทีมไหนก็ติดตามกันได้ True Vision ครับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการ
อ่า
สำหรับรายการนี้เปิดไปได้ True Sport HD 2 หรือ HD 3 นั่นเอง
ครับผม ก็ไปตามเชียร์ตามลุ้นกันมาอีกทีนึงใครชอบทีมไหนใครจะชอบทั้งเฉพาะกิจหรือไม่เฉพาะกิจก็ไปตามเชียร์กันได้แต่ถามว่าสนุก
ใช่ ต้อง แต่เราเนี่ยเชียร์ทั้ง4ทีมเลย
ใช่เราเชียร์สี่ทีมเลย
ใคร
ผมรักทุกทีม
ใช่ผมรักทุกทีมทั้ง4ทีมก็ส่งรายชื่อกันหมดแล้วนะครับก็จะเป็นทั้ง
ใช่
BG แล้วก็ทางด้านการท่าเรือส่งไป29คน
ใช่ครับผม
แล้วก็ทางราชบุรีส่งไป28
ครับ
ส่วนเชียงรายส่งไป21คน
อ่าแหมส่งประตูไปทั้งสองคนแต่ทีมอื่นส่งประตูไปสามคน
ใช่
อ่า
ก็ติดตามชมและเชียร์กันนะครับสำหรับ ACL กับตัวแทน
ใช่
สโมสรของไทยทั้ง4สโมสรกันด้วย
ใช่ก็น่าเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราก็จะมาเล่าเรื่อง ACL ของนัดที่ผ่านๆมา
ใช่
ด้วยอะไรอย่างนี้
เนาะ ก็
อ่า
สรุปคร่าวๆนี้กับ ACL
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึง ACL ที่สัปดาห์ที่ผ่านมากระแสฮือฮาก็เกิดขึ้นแหละ
อ่าใช่ช่วงนี้
กับ
กับ
โตโน่
ตาโนต
โตโน่ตาโน้ตไหนได้บ้าโตโน่ภาคินนี่ดาราซุปเปอร์สตาร์
อ่า ใช่ครับ
ก็ล่าสุดก็ราชบุรีประกาศคว้าทีมมาร่วมแล้ว
อ่า อ่า ก็ถามว่าเป็นฮือฮาในช่วงหนึ่งเลยนะที่โอ้โหกระแสมา
ใช่
เอาว่ามาทั้งบวกแล้วมาทั้งลบ
ถูกต้อง
มันคือมีคนหลายมุมมองแบบว่า จะเล่นทำไมเล่นแล้วมันซ้อมเข้ามากันแบบเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วเออเล่นได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
จะเล่นได้เหรอ อะไรเงี้ยแล้ว ทำไมมันควรจะเป็นโควต้าของสำหรับเยาวชนไหมอะไรเงี้ยคนที่เป็น
อ่าอืม
ของนักเตะ
เด็กๆตัวแทนอ่า
ตัวแทนสโมสรเล่นไหมอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมนะโตโน่มาซ้อมกับราชบุรีก็พอๆกับที่ราชบุรีเริ่มเก็บตัวเลยนะ
อ่า อื
เท่าที่เราดูมาก็คือราชบุรีประกาศเข้าแคมป์เก็บตัวปุ๊บโตโน่ก็เริ่มมาซ้อมเราก็เห็นภาพมาตลอดเนาะ
ม ใช่ ใช่
ใช่ก็ ผมว่าเขาก็เล่นได้นะ
ก็เล่นได้ผมมองก็เล่นได้นะไม่
โตโน่ก็เป็นคนกีฬาคนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าสำหรับในการเล่นเป็นอาชีพเนี่ยมันจะยังไงแต่สำหรับถ้าเขาถามเรื่อง
ใช่ อ่าใช่
basic ฟุตบอลมีไหมมันก็มีแหละ
ใช่
แล้วก็เป็นคนกีฬาด้วยก็ใครจำได้ก็คือแกเคยว่ายน้ำข้ามเกาะ
คือ ใช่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 
เคยมีข่าวช่วงนึงอ่ะ
แต่ถามว่าเดี๋ยวจะถ้าเกิดเราหาคลิปได้ก็จะเอามานะตอนที่เขาเล่นบอลช่องสามอ่ะอันนี้บอลช่องสามเขาก็เลี้ยงนะ
เฮ้ยเห็นครึ่งสนามเลยนะ
เออเลี้ยงเลยนะเออ
อ๋อเลี้ยงบอล
เลี้ยง
ใช่ไอ้เหี้ยเลี้ยงลูกไหมอยู่บ้านโอ้โหส่งมาขนาดนี้
โถ
เขาเลี้ยงบอลหลบแบบโอ้โหแต่ก็คือต้องมาดูหลายๆอย่างอะว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ถามว่า
เออ ครับ
ผมมองว่ามันดีไหมมันก็ทำให้กระแสฟุตบอลมันอาจจะ fever กลับมาอีกรอบหนึ่งก็ได้
มันก็ช่วยได้หลายอย่างเนาะสำหรับ
อ่า
ในชั่วโมงนี้ จบกับเรื่อง โตโน่ภาคิน
โตโน่พาคินไปอ่า
แล้วก็เรามาดูเรื่องสโมสรไทยลีกมั้ง
อ่าสโมสร
กำลังเตรียมความพร้อม
ใช่ตอนนี้ทุกทีมกลับมาซ้อมเหมือนเดิมแล้วกลับมา
ใช่
ซ้อมมีทั้งลงทั้งเพจลงทั้งหมดแล้วเริ่มกลับมาความเคลื่อนไหวแล้วมีการทั้งเคลื่อนไหวเรื่องการซื้อตัว
อ่า ใช่ ตัว
ข่าวกันจิบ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 ข้างๆหูมา
เซ็นสัญญาอะไรเงี้ยก็เริ่มกันที่ประเด็นดังก็คือกับเมืองทอง
ครับผม
ประกาศเซ็นสัญญา3ปีกับมาริโอยูรอฟสกี้
โอ้โห นานเลยนะ
ก็เป็นกุนซือ คนแรกของสโมสร
อ่า
ที่ได้รับสัญญานานที่สุดถึง3 ปี
อ่า อ่า
ก็ลองดูว่าคุ้มไหม
ผมว่าคุ้มนะแล้วยิ่งคู่กายเขาก็ยิ่งแบบว่ายิ่ง มี ความมีความเก่งด้วย
เกรียนด้วย
เกรียนด้วยเก่ง
ด่าเก่งด้วย
ด่าเก่งชิบหายถ้ารู้จักมันมันเก่งชิบหายเลยเหี้ยเก่งทุกอย่างนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ใคร
เออเอ่ยชื่อมันเดี๋ยวมันจะฟ้องกูเอา
เฮ้ยพูดไปเลย
ไอ้ดักโนเซียก้าครับ
ก็ผู้ช่วยข้างกายมือขวา
ผู้ช่วยข้างกายเขาเออ
จะได้3ปีเหมือนมาริโอไหมวะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่คือได้
ไม่แน่อาจจะไม่ได้ อาจจะไปกระแนะกระแหนใครเปล่า ไปขัดขาเออ
ก็อย่างที่บอกครับมาริโอเซ็นแล้วเรียบร้อย3ปีกับสโมสร
ครับผม
เจ้าตัวก็บอกรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้สัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด
อ่า
แม้ว่าจะเป็นคนเซอร์เบียแต่ก็รู้สึกผูกพันกับเมืองไทย
อ่า อ่า
แล้วก็สโมสรแห่งเนี้ย
ครับ
เป็นเหมือนบ้านหลังที่2ดังนั้นการได้รับเกียรติเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
อืม อ่า
ก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ
โอ้โห
ก็เรียบร้อยกับเรื่องข่าวสารของโค้ช
ครับผม
ไปดูโยกไปดูนักเตะกันดีกว่า
มาดูนักเตะกันหน่อย
สมุทรปราการซิตี้
เปิดตัวนักเตะใหม่ด้วยครับ
ใช่ครับ
อะไรนะไดฟุกุครับเป็นขนมอร่อยอร่อยที่ผมซื้อกิน
นี่ แดกกับถั่วแดงไส้ถั่วแดงโอ้อร่อยสุดยอด
ใช่ ไดฟุกุ ไอ้เหี้ยก็มันพิมพ์มาว่าไดฟุกุอ่ะ
ไดสุเกะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยบ้า
เนี่ยกูรอมึงเล่นอยู่เนี่ยมึงไม่ยอมเล่นส่งกับกูไงเออ
โคตรจืดเลย
เอาเป็นไง
สมุทรปราการคว้าตัวไดสุเกะซาไกครับก็เป็นตัวรุกจากโออิตะ
ครับ อ่า
ร่วมทีมมาร่วมทีมเนาะ
อ่า
ก็อายุ 24 ปี
ครับผม
เคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุด U17 18 19 20 และ
ญี่ปุ่นด้วย
21 ก็เล่นได้ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนาะ
อ่า
แล้วก็เป็นทางด้านกองกลางอย่างเงี้ยก็เล่นได้ริมเส้นก็เล่นได้ทั้งสองฝั่ง
อ่า
ก็มาดูว่า จะมาเสริมความน่ากลัวให้ทัพเขี้ยวสมุทรได้เยอะขนาดไหนก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนๆเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการด้วยนะครับก็
อ่ะ ครับผมที่ได้นักเตะเสริมเข้ามาอีกหนึ่งตัว
น่าจะช่วยทำให้ทีม
ใช่
ทำผลงานได้ดีขึ้นแล้วก็จบฤดูกาลด้วยอันดับที่สูงกว่านี้
อืม ยิ่งได้เสริมเจ้า เจ้าชัยวัฒน์ทุเรียนทอดไปด้วย
ถูกต้อง
ชัยวัฒน์ทุเรียนทอด
แล้วก็เจ้าของทีมผับจีโมPC
น่าละเดี๋ยวผมถ้าเกิดผมเล่นเกมเป็นนะผมจะเข้าไปเผามัน
เผาไอ้เหยิน
ใช่
นึกชื่อไม่ถูก มันมีหลายชื่อไง
โอเคข้ามข่าวอื่นไปข่าวอื่นบ้างมึงย้ำแต่ข่าวเนี้ย
ก็
อ่ะ
แล้วก็มีข่าวหนึ่งนะครับสำหรับแฟนๆประจวบ
ครับผม
ล่าสุดก็เปิดตัวไปแล้วกับ6นักเตะ
ใช่
ไม่ใช่6 สิ
คือแปด
8เลย
โอ้โห เขาเรียกว่าเสริมแบบเปลี่ยนยกคลังทั้งหมดเลยอ่ะ
ก็ทางด้านบีจีประจวบนะครับก็เปิดตัวนักเตะทั้ง8คนก็เริ่มจากเฟเรร่า
ครับผม อ่า
ดอสซานโตสที่ย้ายมาจากนครปฐมนะครับ
อ่า ครับ
ก็เป็นดีกรีรองดาวซันโวไทยลีก2 ยิงไป24ประตูนะ
อ่า ครับ
แล้วก็มีเซวาอัลจาบารี
อือหือ
หัวหอกลูกครึ่งอิรักสวีเดนวัย30ปีนะครับจากแกนอันดามันระยอง
อืม
ส่วนนักเตะไทยก็มี6คนด้วยกันจิรพงษ์ธรรมศรีหานะครับ
อ่า
จากลำปาง FC
ครับ
เอกนัทคงเกตจากนครราชสีมามาได้ FC สารัตน์ปองสุวรรณที่ยืมมาจากบีจีปทุม
ครับ ครับ
ชินวัฒน์วงชัยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อ่า
ธีรายุบรรหารจากเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็คนสุดท้ายเมธีสารคำ
อืม ครับ โอ้โห
กองหน้าที่ฤดูกาลที่แล้วถูกยืมตัวไปเล่นให้ระยอง
อ่าโอ้โห
แล้วก็ มาอยู่ กับประจวบในฤดูกาลนี้
มาอยู่กัน โอ้โหอยู่กันเยอะนะคือก็
ถือว่าไอ้เจ้าทีนี่ไม่ธรรมดานะ
อ่า
เมธีสารคำนี่เป็นนักเตะที่พรสวรรค์ดี
ใช่พูดเยอะด้วยใช่ไหม
พูดไม่ <laughs> ก็แต่ไม่มีโอกาสได้ชมผลงาน
ใช่แต่น่าจะได้โชว์ผลงานที่น่าจะอยู่
แต่ที่จริงเจ้าของ สัญญาจริงๆก็คือสมุทรปราการซิตี้
ใช่
ก็ปล่อยให้ระยองยืมไปไม่จะ
อ่า
ทางสมุทรปราการไม่ใช้งาน
ใช่ครับ
ก็ให้ระยองยืมส่วนจบฤดูกาลนี้ก็ทางด้านประจวบก็เลยมาซื้อจาก
อ่า ซื้อจาก
สมุทรปราการไป
สมุทรปราการถามว่าเล่นดีนะน้องคนนี้โอเคนะ
เรียบร้อย ครับ
พอแบบโหลงมาถึงประจวบขนาดนี้เลยไปหน่อยไหม
ไปไหนอะ
เผื่อนักเตะอยากจะพักผ่อนไปหน่อยเลยไปหน่อยเข้าชุมพรหน่อยนะ
แน่นอนดิ เขาซ้อมกันหนักเขาก็ต้องไป พักผ่อนถูกต้อง
พักผ่อน ฮะพอเข้าชุมพรนั่งเรือไปหน่อยนะเข้าเกาะเต่า
ถูกต้องเฮ้ย
เข้าเกาะเต่าไปแล้วมีอะไรโอ้โหมีทั้งเอวารีสอร์ทแม่หาดรีสอร์ทพักผ่อนสบายครับเอวารีสอร์ทแม่หาดรีสอร์ทครับ
เจอ เช สุดยอดโอ้โหเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ลื่นปืดเดี๋ยวนี้ลื่นปืด
ผม วันนี้ผมบอกแล้วผมไหว้ทุกเจ้าวันนี้ผมภาวนามาเลย
ไหล ไหล โอ้โหวันนี้ไหล เฮ้ยมาโอเคก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็
อ่ะ ครับผม
ฝากกันด้วยกับเพจเรา
ใช่ครับใช่
UP2GU แล้วก็ฝากไปกดไลค์กด Subscribe ด้วยที่ YouTube ก็มีเนาะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้มันก็เริ่มเพิ่มเรื่อยๆแล้วถามว่า เราออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะออร์แกนิกทั้งนั้นเลยถามว่าค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยนิดทีหน่อย
ออร์แกนิกเยคือที่
ใช่ออร์แกนิกเยบ้านมึง ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดกันเยอะๆนะครับก็ได้ติดตามเราจะได้มีผู้สนับสนุนใจดีเข้ามาสนับสนุนรายการเราดีๆแล้วก็เราจะมีทั้งรายการใหม่ดีๆที่จะผลิตขึ้นมา
ครับ ครับ มีครบเลยนะทั้งอะไรนะ
ให้
Facebook YouTube
YouTube อินสตาแกรม
IG
TikTok
TikTok
ต้องบอกว่า TikTok
เออ
ต้องขอขอบคุณนะ
เออ ของด้าน
สบายดี
ใครอะ
คนลาวดูเยอะมาก
สุดยอด
คนประเทศเพื่อนบ้านเราดูเยอะมาก
สุดยอด
มีคอมเมนต์ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณประเทศเพื่อนบ้านเราครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประเทศเราคนดูเยอะนะครับต้องขอขอบคุณฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม ครับช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณด้วยทั้งหมดเลยเนาะใครที่เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกคนเลยอย่างเช้งนาวนะครับอกไก่ปั่นเนาะทั้ง 3รส
ครับ ครับผม ครับผม
ช็อกโกแลตรสดั้งเดิมรสสตรอเบอรี่
ครับผม
น้ำดื่ม SK Water ดื่มแล้วชื่นจิตกินแล้วชื่นใจ
ครับ ครับ
แล้วก็มีทางด้านเดินอาคาเฟ่ เนาะร้านอาหารที่พิจิตรเนาะ
ครับ ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็อีก2ที่พี่ว่าไป
สองที่ก็คือเอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทครับบนเกาะเต่าครับที่พักสวยหรูสุขสบายพักผ่อนสบายครับ
ครับ
สไตล์ทั้งเอวาและลีแล้วก็แม่หาด
ครับ
วันนี้เราสองคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ครับ
อาทิตย์หน้าจะมีความมาเรื่อง ACL เข้ามาอีกนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องการซื้อขายที่ขยับ
อ่า ใช่
เพิ่มเติมมาอีกนะ
ใช่
อะไรก็วันนี้ก็เราขอคนขอลาไปก่อนดีกว่า
ครับ
โอเคครับขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ก็จะพูดไม่หมดเลย
เราเริ่มไม่คิดกันแล้วนะ
เริ่มไม่คิดกันแล้ว
ไอตัวหลังกล้องนี่คิดกับพี่มากกว่านะ
มันพร้อม
พอมาแทนแล้ว
พร้อมแทน
โอ้โห
โอเค
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ